การตำหมากถวายย่าโมเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ชาวนครราชสีมาและผู้ศรัทธาในท้าวสุรนารีหรือย่าโมสืบทอดกันมา โดยมีความเชื่อว่าการถวายหมากเป็นการแสดงความเคารพและสักการะย่าโม ซึ่งเป็นวีรสตรีที่ชาวโคราชให้ความเคารพนับถืออย่างสูง ความเป็นมาและความเชื่อ การเคี้ยวหมากเป็นของว่างที่คนโบราณนิยม ย่าโมก็เช่นกันจึงมีความเชื่อว่าการตำหมากถวายย่าโมนั้นท่านจะได้รับและเกิดความเป็นสิริมงคล เชื่อกันว่าย่าโมจะปกป้องคุ้มครองผู้ที่มาสักการะให้แคล้วคลาดปลอดภัยและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา ผู้ที่ต้องการถวายหมากจะเตรียมเครื่องหมากซึ่งประกอบด้วยหมากสด พลูสด ปูน ยาสูบห่อใบตองแห้งและสีเสียดนำเครื่องหมากเหล่านี้ไปตำที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี โดยเชื่อว่าเป็นการถวายให้ดวงวิญญาณของย่าโม โดยมากจะมีการตำหมากในวันพุธในเวลากลางคืน การตำหมากถวายย่าโมเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาและความเคารพที่ชาวโคราชมีต่อย่าโม เป็นประเพณีที่แสดงถึงความผูกพันระหว่างชาวโคราชกับวีรสตรีของพวกเขา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างความสนใจในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของนครราชสีมา การตำหมากถวายย่าโมจึงเป็นมากกว่าพิธีกรรมแต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวนครราชสีมา การถวายร้องเพลงโคราชให้ย่าโมเป็นการแสดงความเคารพและสักการะท้าวสุรนารีหรือย่าโมวีรสตรีผู้กล้าหาญของชาวนครราชสีมาโดยมีความเชื่อว่าย่าโมชื่นชอบเพลงโคราชซึ่งเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานรายละเอียดเกี่ยวกับการถวายร้องเพลงโคราชให้ย่าโมชาวโคราชเชื่อว่าย่าโมชื่นชอบเพลงโคราช การถวายเพลงโคราชจึงเป็นการแสดงความเคารพและเอาใจท่าน การถวายเพลงโคราชเป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อย่าโมที่ปกป้องบ้านเมืองและชาวโคราชให้พ้นภัย หลายครั้งที่มีการแก้บนโดยการว่าจ้างหมอเพลงโคราชให้มาทำการแสดงเพื่อถวายต่อย่าโม ลักษณะการแสดงหมอเพลงโคราชจะขับร้องเพลงโคราชที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการสรรเสริญย่าโม เรื่องราวประวัติศาสตร์ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและความศรัทธาของชาวโคราช การแสดงเพลงโคราชมักมีลักษณะเป็นการโต้ตอบกันระหว่างหมอเพลงชายและหญิง มีการใช้ถ้อยคำที่ไพเราะคมคายและมีอารมณ์ขัน มีการเชิญชวนดวงวิญญาณของท้าวสุรนารีมารับฟังเพลงโคราชโดยหมอเพลง การถวายร้องเพลงโคราชเป็นประเพณีที่แสดงถึงความผูกพันระหว่างชาวโคราชกับย่าโม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านของชาวโคราช เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีที่สำคัญของนครราชสีมา การถวายร้องเพลงโคราชให้ย่าโมจึงเป็นมากกว่าการแสดง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธา วัฒนธรรมและประเพณีที่ชาวโคราชสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความประทับใจกับประเพณีตำหมาก รวมทั้งดื่มด่ำไปกับท่วงทำนองและเนื้อหาของเพลงโคราชในครั้งนี้นะครับ
ว่านก ก็ว่าโอ้ก็ยัง ว่าคือว่าคนเพชรดาแต่นายานา
อาชียเช
ได้หาเพลงถวาย
ย เชย
พอแต่ถึงวันชัยชนะเพชรดาก็หามาให้ตัดผมเวกไปเล่นเนื้ออย่างทาว
อาชี
ี
เชย
มันไปก็โชคดับไม่โชคซับโชคได้ได้หาเพลงเองถวายก็ให้ฉลูกโชคดีลูกโชคดีบอกอยากก็รู้ด้วยไม่ใช่ว่าโชคดา โชคนาเดยได้มัวได้เมาเสียเก่าให้ได้ไม่ได้หาเพลงเองถวายจะเอาอะไรให้ได้มา ไม่ดีนอนดีนั่งให้ดีหลัง นอนดีนาวันชัยชนะของยาได้หาเพลงถวายท่านให้โชคดี เนอ
ลูกหลานชายหญิง คนไหนทุกข์ยากอย่ามองดู ก็รู้จัก และนาคุณย่านา ไปทุกอย่าง แต่มีเช้ายังมีโชว์เพราะย่าโม ท่านมีฌานจะยากดีมีจนใครมาบนก็ได้ทุกอย่าง
เชียเช
โชคก็ถึงกันสองเท่าสองลาวสองไทยตลอดมือก็ถือดอกไม้และจุดเทียนสองทาง เทียนสองทางแสงสว่างอีกสองทาเหมือนตะโพนคนเขาทะนา สองทิ้งเพราะเคยมีบุญคุณใหญ่ผัวเป็นนายเมียเป็นคุณหญิง ท่านศักดิ์สิทธิ์หมดทุกสิ่งจะมีใครเยอะเหมือนคุณย่า ย้อนหวังพืชยังหวานผลมีทั้งวันโกละและวันพระ
นรง ว่าผู้พงนาราจะได้เป็นเท้า สุรา ดงนายา
ชัย
ที่ยา
ชัย
ที่ช่วย
ชัย
ไม่โยมเอ้ยใครยามยันพวกเรามาจะยำยีท่านขยูสู่เมื่อเจ้านาเดือนนารัน
ยา
ภรรยาบอกจะโยมไม่ท่านไม่ได้โยมเมลถึงเป็นหญิงก็จริงนะแล้วแต่ยาโมไม่โยม
ยาเอ้ย
โมไม่โยมมัน
ลูกหลานย่า
กันไม่โยมมวยชีวิตท่านก็โยมมวย
พี่เพชรลามาต้มไผ่ให้ยา ขอบคุณยาเลยยา
โยมโมละคนไทยเธอบุญของคุณย่าเป็นวีระสตรีไทยวันนี้ลูกหลานพากันมาไหว้ไม่ตีทับเลตีเธอเน
วันนี้มารถอะไรนี่ครับ รถจอดข้างไหน
เดินมา
แต่ท่านประกอบชอบเพลง
พักอยู่นี่ค่ะ พักอยู่ใกล้
โอ้
เก่าประวัติก็เล่า
ๆ
นานงเกิดใครมีทุกข์ใจ ก็ได้พากัน มากราบพนมมือ โอ้ยสวย
เอ้ยว่ากราบเรนายานา
โอ้ นาคือพี่สาวหนู
พนมกร
เชียร์เฉย
ก็ขอให้ท่านมีเพชรดานี่มีเงินใช้เนื้อว่าไว้เคยเป็นก้อน ไม่ใช่ว่านมร่างไปเลยเนื้อว่านมกาย
อันนี้รับเอาเลยเนาะ
ชัยยา
อา
า
เช
เชียร์เฉย
ชัย
ตัดผมแหวกทาวีลมวีทาวาวเพชรดาหา
ไม่ทราบว่าแฟนคุณเพชรดาชื่อ
โอ้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพลงเรา
พี่เขามาทำบุญ
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษ
ได้
เจอกันเมื่อเช้านี้เองอะ
ชาถวาย
นึกว่า
เจอกันตอน
ให้ยาเอา
จะใส่
ตำหมาก
มาถวายเนื้อว่าเม
นึกว่าจะใส่เสื้อคู่มาขอโทษด้วยจ้ะเด้ออุตส่าห์
คิว ไม่ใช่ว่าน้ำไหลวัน ยังเท้าละ
เตรียมว่าแฟน
ไม่เลเหนื่อยเลลาซื้อผ้ายังเลลายคุณเพชรดาได้หาเพลงเองถวายยากระปูมาเป่าอยู่เลเลเหลียว คือว่าคุณเพชรดาไม่ยิ้มละไมหาเพลงถวายนามสกุล บุตาเคียวให้แกถูกรางวัลที่หนึ่งคักคักนึกไม่ขอบตา โอม
ผู้ที่มีบ้านละเช่านั้นละก็ให้มีคนละเช่านอนอย่าได้มีความเดือดร้อนดอกหน้าคุณพี่เพชรละนาเอ
ใช่
อไปสักเย็นละเช้าเนอ
ใช่
คนทำไรอ้อยอะไรมันละให้ได้ประกันราคาเสมอทั้งพ่อค้าแม่ขายชาวไร่ชาวนา
ชัยยาชัย
เลี้ยงเป็ดยะลาไข่เลี้ยงไก่ยะละอีจะขายขอโทษ
กายัง
เลี้ยงเป็ดยะลาไข่เลี้ยงไก่ยะลาขี่จะขายเขาแต่ละปีก็ขอให้ได้ราคา ให้ได้ราคามีดเกี่ยวอย่าลาคมขอให้ท่านจงลาคมมา
ลาคืนรับราชการให้เงินละดีพอสิ้นปีให้เลื่อนเงินเดือนทั้งพี่น้องเราเป็นพลเรือนก็ให้ได้รับเงินดอกให้มีกับเขาอยู่เต็มครัวมีควายมีงัวอยู่เต็มคอกถึงคุณพี่ละดาเพชรละดาจะใช้เงินละหมดกระเป๋าซ้ายก็ให้ได้กระเป๋าขวานับจนเต็ม คืน
เออและเนื้อเต็มคืนให้ครอบครัวคุณเพชรดาเลเนื้อราบรื่นมันยังมีรถขึ้นไปเลเนื้อว่าเต็มครับ
เชยาเชชยา
ตัดผมแหวกท่าวีลมวีท่าวาวเพชรดาหาเพลงให้ยาเรามีคิวก็ให้มีโชคมีลาภ โชคมีลาภทำอะไรก็สำเร็จไม่ใช่ว่าให้มีเกิน ให้มีเลยไม่ท่าร้อนท่าหนาวเหมือนยังเบาไม่ท่านายให้เพชรดาจะเอาอะไรก็ให้ท่านได้สมปรารถนา ให้ดีนอนดีนั่งให้ดีหลัง นอนดีหนาพอถึงวันที่16 เมษาก็ให้ท่านโชคดี เนอ
อย่าให้มีคนเสียสาสีซ้ำขอให้คุณพี่เพชรลดาและครอบครัวท่านมีราศีงามดอกหน้าคุณย่าโมเอ
ใช่ใช่
ยราศีสวย
ใช่
ผลบุญให้หนุนนำขอให้ร่ำให้รวยงดงามทุกอย่างทั้งร่างทั้งกายโดยไม่ต้องใช้สีแสง
ใช่ใช่
อย่ามีทางของทางขาดอย่ามีทางขาดทางเขินเวลาจะก้าวจะเดินอย่าเมื่อยล้าทั้งขาทั้งแข้งล้าทั้งขาทั้งแข้งให้แข็งแรงทั้งวันทั้งคืนอย่าได้มีเลยทางคืนน้ำ
ชาติกา
ทางผม จะใช่ยาวใช่สั้นยกบ้านต้องใช้เสาให้คุณพี่เพชรลดาบุตรเขียวและครอบครัวท่านมีเงินเต็มกระเป๋าไว้จับจ่ายใช้สอย ต้มน้ำร้อนรารินให้มีของกินอเล็ดอร่อยอย่ามีเรื่องทุกข์ให้สุขสำราญชื่นมา รม
ว่าให้คุณเพชรดานี่มีแต่ความสุขและเนื้อสำราญเบิกบานแล้วนายานา อารมณ์ พอถึงเดือนชัยชนะก็หาเพลงถวายมาให้ยาชมไม่ใช่ว่าราเหลียวไปเล่นเนื้อราเร
เชย เชชัย
ซื้อร่มไม่ได้กลางไม่ได้ก่อนได้อีให้เพชรดาอยู่ซ้ำนี่อย่าได้เฒ่าอย่าได้แก่ เฒ่าอย่าได้แก่หาเพลงให้อย่าแก่ไม่ใช่ว่าเคยได้กายา ได้ เคยขอให้คุณเพชรดาท่านอยู่อย่างเดิมฟันไม่หักหนังไม่เหี่ยวใครจะเงเลเหลียวมองหาคือดอกไม้หอม ให้มีคนเลี้ยวคนเลให้มีแต่คนหอมคนล้อมจะนุ่งเหลืองนุ่งลายก็งามเลิศประเสริฐกว่าคน เลยอยู่ซ้ำนี่มาที่ไรก็อยู่ซ้ำนี่ครับไม่เฒ่าไม่แก่ครับ
สิ่งที่เป็นเหตุภัยก็อย่าได้มาผ่านทั้งพวกศัตรูพุงมารดอกหน้าคุณพี่เพชรลดาเอ๋
เออเชีย
ยและก็อย่าได้ผ่านมาพบมามีว่าลานป้าลูกกับความสุขให้ได้ประสบบุญที่ทำตามช่วยเหลือให้มาเพื่อมาแผ่
ใจ จิจะเอเช
จะดูหน้าดูหลังให้ดูหลังดู
จะ
คุณย่าโมที่นับถือให้เฝ้าอยู่ดูแล
จะ
อยู่ดูแลซื้อกุญแจดูหลอกขออย่าได้มาดูหลอกน้ำ ดูหลอนไฟฉายส่องมองที่แสงอย่ามีที่แช่งที่สาบคุณเพลงพี่เพชรลดาเอาเพลงมาเล่นถวายขอพรคุณย่าแล้วให้มีแต่โชคอย่าตกอับให้ดวงขึ้นสูงมากที่สุดไม่ว่าจะนึกเอาแนวไหนก็ขอให้ได้อย่างคำพูดทรัพย์สินเงินทองไหลกองเพิ่มพูนเหมือนอย่างคำ พร
พี่เพชรลดา มาขอพรวันนี้ก็ให้โชคดี และนายานา ทุกๆคนนะ
เสีย
ว่าให้มีทรัพย์มีสินมีกินอยู่เสมอปรารถนาแนวไหนขอให้ได้ทุกคนนั่น
เสียเช
อย่าได้ขาดได้ของทางการทองการเงินมีทรัพย์นับจนพื้นดังอาชีพการงานชีพการงานเฮวานต้องการงมเด้งไม่พากันกลม กันนางเอ๋ยพี่เพชรลดาจะนึกเอาแก้วให้ไหลมากองจะนึกเอาทองให้ไหลมาเกยตลอดอาหารที่ท่านเสวยให้ได้เครื่องทิพย์มาเย็บมากิน ให้มีอาหารหวานหวานลองก็ล้วนแต่ของที่หวานลิ้นพี่เพชรลดาหมดเคราะห์หมดโศกให้มีโชคลาภทุกๆวัน เลย
มีโชคลาภทุกวันนี้ต้องซื้อฮานอยเด็ก
ซื้อหาน้อย
<laughs> พี่ก็เล่นไม่เป็นดอกไม่ใช่โมเพลง <laughs> จะไหว้ทั้งครูศาสตร์และครูศิลป์นะที่สอนให้เป็นศิลปิน ดอกนาพระชัยเมืองราชสีมานาหลวงปู่หลวง หลวงปู่คงนาหลวงปู่คูเนยปู่ปลัดทองคำคุณย่าโมคุณย่าบุญเหลือเอ่ยจะไหว้ทุกๆครูสา พระเสือเมืองพระทรงเมืองให้ลูกลือเรื่องทั่วโลกาให้ลูกนี่มีปัญญาว่าไว้ยอดพ่อครูสอนครูส่ง
เจยเจย
คุณครูมาช่วยข้านาทางองค์พระพิฆเนศมาช่วยประสิทธิ์ฤทธิ์เดชให้ใจนึกคึกขนอง
ชียะดีชะ
นึกคึกขนองจะรำร้องก็ให้สนุกไม่ว่ายามข้าลูก ข้านั่งไหวองค์สมเด็จพระศาสดาลูกขอวันทาดุษฎีทางองค์เสียนและพระฤาษีเป็นครูด้านการแสดงครูช่วยมาฟาดมาฟันอย่าให้มีมา